พามาชมมุมที่ไม่ค่อยได้ถ่ายให้เห็นค่ะ อันนี้เป็นโรงเรือนเนาะ ไม่ใช่บ้าน บางคนก็ใจว่าเลี้ยงอยู่ในบ้านเนาะ ก็จะมีหลังคาเมทัลชีทแบบนี้ แบบขุ่นนะคะ ที่อุ๋มปลูกเนี่ยจะเป็นหลังคาเมทัลชีทแบบขุ่น เห็นไหมคะ นี่จะเห็นบานเกล็ดเห็นไหมคะ เนี่ยนี่คือมุมที่ haworthia อยู่ ข้างบนจะเป็นกุหลาบหิน ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็คือเดี๋ยวไม้ใบค่อยดูค่ะ วันนี้สวยไม่สวยรกมาก อันนี้เดี๋ยวอุ๋มจะพาเดินเข้าไปดู อันนี้คือมุม haworthia ที่อุ๋มยังเปลี่ยนกระถางไม่หมดอาจจะเห็นว่าแสงเห็นไหมคะ แสงส่องผ่านบานเกล็ดเข้ามา ที่เขาส่องผ่านบานเกล็ดอ่ะเขามีบานเกล็ดที่ รับแสงแดดอีกทีนึง พอมันกระทบมันก็จะไม่ร้อนมากประมาณนี้ จะได้ถึง 10:30เลยค่ะ ไล่ไปตาม step ถามว่าไล่ไปตาม step ก็คือยังไง แรกๆก็ตรงเนี้ยได้ก่อนอยู่แล้ว แล้วก็ ตอนเนี้ย แดดของอุ่มเริ่มมามุมนี้แหละ ก่อนหน้านั้นก็จะอยู่ประมาณนี้ มันจะขยับเปลี่ยนทิศไปเรื่อยๆ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ไปตรงนู้นหรือตรงนี้ <laughs> จำไม่ได้ละ ก็จะอยู่ประมาณนี้ก็จะไล่มาเรื่อยๆ เดี๋ยวพอไล่มาเรื่อยๆเนี่ย อุ่มก็ต้องขยับไม้ ที่แข็งแรง เข้าหาแดดที่ส่องมาก่อน แล้วก็ไม้ตัวไหนที่ยังไม่ค่อยแบบว่าแข็งแรงหรือรับแดดที่ร้อนๆไม่ค่อยได้ก็จะขยับเถิบไปแล้วแต่นะคะ อย่างอันนี้วาง light top light top เริ่มหมดแล้วเพราะว่าขายจะหมดแล้ว วาง light top ก็ light top เนี่ยจะไม่รวมอยู่กับ haworthia เห็นไหม แล้วก็ด้วยการที่เราใช้ตะแกรงที่โปร่งทำให้ อากาศหมุนเวียนในกระถางได้ดี ไม้ชอบอากาศที่หมุนเวียนนะคะ ก็จะประมาณนี้จะเห็นไหมคะว่าเนี่ย เนี่ยจะเป็นวันนี้ประมาณ9 โมง9 โมงกว่าค่ะ ก็จะได้ แสงแดดยามเช้าแบบนี้ หลายๆคน อาจจะยังมองไม่ออกเพิ่งจะเริ่มสะสมก็จะประมาณนี้ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นไม้ที่ เปลี่ยนดินเกือบจะหมดแต่ยังไม่หมดดีอย่างเช่น ต้น Black Ops ตัวนี้เป็นใบสั้นยังไม่ได้เปลี่ยนดิน อันนี้ก็เป็นออฟทูซ่าไฮบริดที่ยังไม่ได้เปลี่ยนดินเหมือนกัน เดี๋ยวใกล้ใกล้ใกล้ตัวนี้เป็นไม้เมล็ดค่ะ ตัวนี้เกิดจากไม้เมล็ดเนาะไม้เมล็ดประมาณนี้ ก็จะประมาณนี้บางต้นก็ยังไม่ได้เปลี่ยนดิน อย่างอันนี้คือไม่ได้เปลี่ยนดินเลย เดี๋ยวเราจะมาทยอยเปลี่ยน อันนี้เปลี่ยนแล้ว ก็จะประมาณนี้ นี่คือ มุมที่เลี้ยง haworthia ของอุ๋มเนาะ ประมาณนี้ค่ะ คลิปสั้นๆเนาะ บ๊ายบายค่ะ